ได้เสื้อมาได้กางเกงมาด้วย เสื้อแบบนี้นะคะ แล้วเนื้อผ้าก็ค่อนข้างดีเนื้อผ้าแบบนี้ แล้วนี้ก็เป็นสีเขียวเออสีเขียวออกสีเหลืองๆอะเวลาไปออกกำลังกายก็จะได้เห็นชัดเจนนะคะ ประมาณสี่ดอลลาร์ทุกคน ระบายอากาศดีนะคะ เบอร์ M Reebok นะคะ Reebok อันนี้ สิบเกือบสิบเจ็ดดอลลาร์นะคะ แต่ว่าไปซื้อตอนที่เขาลดราคาเนี่ยเนี่ยเก้าดอลลาร์นะคะ Reebok เอส เอ็กซ์ นะคะ ใส่สบายวิวนะคะ เพราะว่านุ้ยไม่อยากใส่รัดรัดพุงรัดท้องเอง ที่อเมริกาเขาเรียกว่า scrub นะคะ เป็นชุดที่เหมือนพวกพยาบาล พวกหมอ พวกอะไรเขาใส่กันที่โรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าเผื่อว่านุ้ยจะใส่เอาไปทำงาน ทำงานที่สปานะคะ ในอนาคตนะ เพราะว่ากางเกงแบบนี้เนี่ยมันหายากแล้วมันไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะ ไซส์เล็กสุดนุ้ยก็เลยซื้อมา อันนี้อยู่ที่ราคาประมาณ สิบแปด ดอลลาร์ค่ะ กางเกงหายากมากแบบนี้ไซส์ S เอ็กซ์ เอส นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนนุ้ยเดวิสนะคะ สวัสดีจากรัฐจอร์เจียที่อเมริกาค่ะ วันนี้นุ้ยจะชวนเพื่อนๆพี่ๆนะคะ คุยเกี่ยวกับเรื่องของการสั่งของออนไลน์นะคะ โดย อ่ะเดี๋ยวนุ้ยมารีวิวของด้วย แต่ว่าเดี๋ยวชวนคุยไปพลางๆนะคะ คือนุ้ยเนี่ยอยากสั่งของให้พ่อนะคะ เป็นชุดออกกำลังกายก็คือพ่อนุ้ยเนี่ยปั่นจักรยาน พ่ออยากได้กางเกงแล้วก็เสื้อนะคะ เป็นชุดปั่นจักรยาน เออ นุ้ยก็ไม่รู้ว่าจะซื้อจากไหนดีนะคะ ก็เลยเข้าไปดูในเว็บไซต์ Shopee นะคะ สั่งของออนไลน์ แล้วปรากฏว่าเข้าไป ในเว็บไซต์นะคะ ใช้ iPad ใช้ iPad แล้วก็ใช้มือถือดู ปรากฏว่าอยากสั่งผ่านทางอเมริกา เพราะหนูอยู่อเมริกาใช่ไหมคะ เครื่องหรือว่าระบบเนี่ยมันบอกว่ามันไม่รองรับในการใช้งานที่อเมริกานะคะ ก็เลยโทรศัพท์นะคะ ไปให้เพื่อนที่ไทย ซื้อของให้นะคะ เพื่อนชื่อหนูนา เอ่อ เพื่อนเขาก็สั่งสั่งของให้นะคะ นุ้ยเป็นคนส่งลิงก์ให้เพื่อน เพราะว่านุ้ยดูว่า เออ เสื้อปั่นจักรยานแบบไหนนะคะ แว่นตาแบบไหน กางเกงแบบไหนนะคะ แล้วให้เพื่อนนะคะ รบกวนให้เพื่อนเนี่ยสั่งให้ แล้วก็โอนเงินมาให้เพื่อน เพื่อที่จะจ่ายเงินนะคะ ปรากฏว่าก็สั่งของแล้วเรียบร้อยทุกอย่าง <laughs> ปรากฏว่าเสื้อปั่นจักรยาน กางเกงปั่นจักรยานนะคะ ของพ่อเนี่ย มันไม่ไม่ใช่แบบที่เราเราคิดเนาะ มันมันไม่ใช่เสื้อที่เขาใช้ปั่นจักรยานนะคะ โดยที่เสื้อปั่นจักรยานที่พ่ออยากได้เนี่ย มันจะมีกระเป๋าข้างหลัง เออ แล้วมันเนื้อผ้ามันก็จะเป็นแบบว่าเนื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี แต่ปรากฏว่าลิงก์ที่นุ้ยส่งไว้ให้เพื่อนแล้วเพื่อนสั่งให้เนี่ยนะคะ มันมันเป็นเสื้อแขนยาวธรรมดา มันไม่ใช่เสื้อปั่นจักรยานนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า เออ จะหา เสื้อผ้าปั่นจักรยานได้ที่ไหนนะคะ ก็ นอกเหนือจากว่าเราไปเลือกเองได้ได้สัมผัสเนื้อผ้าหรือว่าก็ อ่าเลือกแบบที่พ่อชอบนะคะ ก็เลยคิดไว้ว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ยถ้าได้กลับไทยก็จะไปหาซื้อให้พ่อเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูทรงแล้วถ้าซื้อผ่านออนไลน์มันมันอาจจะ ไม่เข้าท่าสำหรับในความคิดนุ้ยนะคะเพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยบางทีการสั่งของออนไลน์มันไม่เป็นอย่างใจหวังไม่เป็นอย่างใจคิดนะคะเสื้อมันก็ไม่ไม่ว่า มันก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ตรงไม่ตรงปกเออ ราคามันก็ไม่ได้ถูกนะคะ แต่เดี๋ยวดูถ้าหากว่าฝั่งนี้นะคะที่อเมริกามีเนี่ยเดี๋ยวอาจจะ ซื้อเก็บไว้ให้พ่อถ้าหากว่าเห็นนะถ้าหากว่ามีแล้วได้ไปร้านขายอุปกรณ์กีฬาหรือว่าพวกเอ่อซุปซูเปอร์สปอร์ตหรือว่าหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ Academy Supersports นะคะที่มันเป็นร้านขายอุปกรณ์กีฬาแล้วก็ชุดเครื่องแต่งกายอะไรต่างๆเนี่ยถ้าหากว่ามีก็ อาจจะดูนะคะถ้ามีนะคะแล้วก็ ถ้าหากว่าตัวไหนถูกใจเนี่ยจะซื้อเก็บไว้ให้พ่อนะคะเพราะว่าพ่อเนี่ยอยากได้กางเกงปั่นจักรยานขายาวเสื้อปั่นจักรยานขายาวนะคะ เออแขนยาวเออที่มันเป็นชุดแขนยาวนะขายาวแล้วก็แว่นแว่นตานะคะเพราะว่าสั่งสามอย่างนี้ผ่านทางช้อปปิ้งออนไลน์แหละมันไม่ถูกใจมันไม่ใช่นะคะพ่อบอกว่ามันมันไม่ใช่อย่างที่พ่ออยากได้เนาะมันเนื้อผ้ามันไม่ได้นะคะแล้ว เอ่อมันไม่มีกระเป๋าหลังเนาะมันจะมีกระเป๋าหลังด้วยนะถ้าเป็นเสื้อปั่นจักรยานนะคะเพื่อที่จะได้ใส่พวกมือถือหรือว่ากุญแจเนาะข้างหลังมันจะเป็นแบบยาวๆเนาะกระเป๋าปรากฏว่าที่สั่งไว้ให้ไม่มีนะคะ <laughs> ก็ เดี๋ยวดูกันนะเดี๋ยวดูกันใหม่ ถ้าหากฝั่งอเมริกามีก็จะก็จะสั่งนะคะแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องคนไหนเนี่ยมีประสบการณ์การ สั่ง ของ นะคะที่เป็นอุปกรณ์เสื้อแล้วก็กางเกงปั่นจักรยานเนี่ยลองคอมเมนต์บอกนุ้ยดูเนาะ นุ้ยก็หาอยู่ลองดูใน Facebook นะคะก็อืมมันก็ยังไม่มีนะคะยังไม่ยังไม่เห็นนะ มันมีแต่แบบว่ามือสองนะคะ ก็เลยบอกน้องนะคะว่าถ้าหากว่าแถวบ้านเนี่ยมีขายก็ลองลองดูแล้วก็บอกพี่เดี๋ยวพี่เนี่ยโอนเงินไปให้แล้วก็ซื้อให้พ่อแต่นุ้ยก็โอนเงินให้พ่อแล้วแหละบอกว่าพ่อถ้าหากว่าพ่อถูกใจหรือว่าเห็น เสื้อแขนยาวที่เอาไว้ใส่ปั่นจักรยานหรือว่ากางเกงขายาวเนี่ยก็ให้พ่อซื้อเลยหรือว่าให้พ่อบอกนะคะเดี๋ยวนุ้ยก็โอนเงินไปให้เพื่อที่พ่อจะได้ซื้อแบบที่พ่อถูกใจเนาะเพราะตอนนี้เนี่ยพ่อนุ้ย หัน วิธีการออกกำลังกายก็คือปกติเนี่ยพ่อจะเป็นนักวิ่งนะคะพ่อเป็นนักวิ่งแม่นุ้ยก็เป็นนักวิ่งนะคะตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่นี่แม่ก็ชอบออกไปออกกำลังกายออกไปเดินออกไปวิ่งเนาะ เออแล้วพ่อนุ้ยก็วิ่งมาราธอน แม่ตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้วนะคะ ก็ พ่ออยากได้อะไรนะคะ หรือว่าพ่อชอบอะไรนะคะ เพียงแค่ให้พ่อบอกนะคะ เดี๋ยวนุ้ยก็จะโอนเงินไปให้แล้วพ่อก็หาซื้อที่พ่อถูกใจเนาะ เพราะว่านุ้ยอยู่นี่เนี่ยนุ้ยก็พยายาม พยายามหาของนะ เสื้อผ้าหรือว่าของที่พ่ออยากได้หรือว่า สิ่งที่พ่ออยากได้แล้วเวลากลับไทยเนี่ยเดี๋ยวนุ้ยก็จะเอาไปให้พ่อนะ เพราะว่าถ้าให้ส่งผ่านชิปปิ้งเนี่ยมันอาจจะมีการเสียภาษีเพิ่มนะคะ เวลาที่พ่อได้รับของพ่ออาจจะต้องจ่ายค่าภาษีนะคะเพิ่มจากตัวมูลค่าสินค้าเนี่ยอาจจะแพงกว่านะคะ ภาษีเนี่ยที่ต้องจ่าย ตอนที่ได้รับของนะคะ เมื่อของไปถึงไทยเนี่ยมันอาจจะเสียภาษีเพิ่มก็ไม่อยากให้พ่อเสียภาษีตรงนี้เนาะ บางทีสินค้าหรือว่าของที่เราซื้อให้นะคะ มันอาจจะมีราคาราคาหรือว่ามูลค่าเนี้ยไม่ไม่สูงเท่ากับค่าภาษีนะ แต่ก็ต้องดูอีกนะคะว่าส่งเป็นชิปปิ้งแบบไหน บางทีมันจะมีบริษัทหรือว่าชิปปิ้งเนี่ยที่เขาเคลียร์ภาษีแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าที่ชัวร์ๆเนี่ยถ้าหากว่าได้กลับไทยอีกก็เดี๋ยวซื้อของไปฝากพ่อนะคะ ที่พ่ออยากได้ก็จะเป็นรองเท้า รองเท้ากีฬาเนี่ยนะคะ พ่อจะใส่เบอร์สี่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ พวกกางเกงกีฬาหรือว่าอะไรเงี้ยพ่อเป็นคนตัวเล็กเนาะ พ่อก็จะใส่ พ่อนุ้ยเนี่ยใส่กางเกงน่าจะเป็นเบอร์ S น่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ด เอวยี่สิบเจ็ดนะคะ เพราะว่าพ่อ อายุเพิ่มขึ้นเนาะ ตัวแกก็เหมือนตัวแกเล็กลงหรือว่าไงไม่รู้นะ เพราะดูแล้วเนี่ยเหมือนตัวแกเล็กลง <laughs> สมัยที่เรายังเป็นเด็กๆเนี่ยเหมือนพ่อเออ แบบสูงนะ สูงกว่าเรา แต่พอโตขึ้นมาเนี่ยเราเรารู้สึกว่าเออทำไมเราสูงกว่าพ่อก็ไม่รู้นะ แล้วก็เสื้อพ่อก็ใส่เบอร์ S นะคะ ตัวเล็กลงเนาะ อืม ก็เดี๋ยวหาซื้อของที่พ่ออยากได้นะคะ เก็บไว้ เพราะบางทีมันมีช่วงลดราคา แล้วก็เก็บเก็บไว้ ซื้อของเก็บไว้ พอถึงเวลาเราเก็บ เอ่อ พอเวลาเราอยากจะกลับบ้าน หรือว่าอยากกลับไทยนะคะ เราก็เอาของที่เราซื้อไว้เนี่ยไปฝากนะ ไปฝากพ่อ ฝากญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้นะ แล้วนุ้ยก็ได้ของมานะคะ เมื่อวันซืนจะไปดูกางเกง กางเกงยีนใส่ไปทำงานนะคะ อยากได้กางเกงยีนที่แบบว่ากระเป๋าข้างหน้าที่มันลึกๆ แต่ปรากฏว่ามันมันไม่มี เหมือนเขาผลิตของที่เป็นแบบ กางเกง ยีนแล้วกระเป๋าข้างหน้ามันตื้น เออ มันใส่มือถือไม่ได้นะคะ เพราะนุ้ยอยากได้กางเกงยีนที่มันเป็นกระเป๋าลึกๆ นุ้ยก็ทำการ ดี ไอ วาย นะคะ พอกลับมาถึงบ้านนุ้ยก็ตัด กระเป๋าที่มันตื้นๆเนี่ยเราก็เย็บนะคะ เย็บกระเป๋าให้มันมีเนื้อที่เพิ่มขึ้นก็หาเศษผ้านะคะ หาผ้าเนี่ยมาเย็บทำให้เป็นกระเป๋าที่มันลึกลงสามารถใส่มือถือได้ เพราะว่าเวลาไปทำงานเนี่ย เอ่อ เราไม่มี กระเป๋าด้านหน้าที่มันลึกพอที่จะใส่มือถือนุ้ยก็เลยเย็บเองซะเลย เพราะว่าไปหาซื้อแล้วมันไม่มีกระเป๋ากระเป๋าหน้ามันตื้นนะคะ ไม่รู้ว่าเขาผลิต แบบรูปทรงแบบใหม่หรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ กระเป๋ากางเกงยีนที่มันเป็นแบบกระเป๋าลึกๆไม่มีแล้วนะคะ ก็เลยไปได้เสื้อผ้ามาไม่ได้กางเกงยีนนะคะ ก็ไปได้เสื้อผ้าออกกำลังกายมาอ่ะมารีวิวกันนะคะว่าของที่ได้มีอะไรบ้าง นี่ก็เป็นเสื้อนะคะที่เป็นแบบสีพื้นๆนะ ได้มาเป็นเบอร์ M เพราะนุ้ยไม่อยากใส่แบบ รัด รัดตัวรัดรูปนะคะ ก็ได้เป็นเกง เออ ได้เสื้อมา ได้กางเกงมาด้วย เสื้อแบบนี้นะคะ แล้วเนื้อผ้าก็ค่อนข้างดี เนื้อผ้าแบบนี้ เนื้อผ้าบางๆนะคะ สีม่วง ยี่ห้อนี้นะคะ ได้มาในราคา เก้า ดอลลาร์ค่ะ เก้า ดอลลาร์ เก้าสิบแปดเซนต์ เบอร์ M นะคะ ได้มานี่หนึ่งตัว เป็นเสื้อออกกำลังกายนะคะ ทุกคน แล้วนี้ก็เป็นสีเขียว เออ สีเขียวออกสีเหลืองๆอะ เวลาไปออกกำลังกายก็จะได้เห็นชัดเจนนะคะ เห็นเราชัดเจน หน้าหนูจะดำๆมะ กล้องมันไม่ค่อยดีหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เออ แสงมันไม่พอ ยี่ห้อเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็เบอร์ M นะคะ อยู่ที่ประมาณ แปด ดอลลาร์ เก้าสิบแปด เซนต์ แต่ว่าตอนที่นุ้ยซื้อเนี่ย มันลดราคานะคะ เหลือได้ประมาณ สี่ ดอลลาร์มั้งเนี่ย ประมาณ ประมาณ สี่ ดอลลาร์ทุกคน ระบายอากาศดีนะคะ เบอร์ M ไซส์ M ได้กางเกง อันนี้เป็นของ Reebok นะคะ Reebok อันนี้ นี่เป็นกางเกงขาสั้นนะคะ เอาไว้ใส่ออกกำลังกาย Reebok อยู่ที่ราคา อันนี้ไซส์ อืม น้ำลายไหล เอส เอ็กซ์ นะคะ อันนี้ไปซื้อมาตอนที่เขาลดราคา อันเนี้ยจากป้ายประมาณ สิบ เกือบ สิบเจ็ด ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าไปซื้อตอนที่เขาลดราคาเนี่ย ลดราคาเหลือประมาณ เก้า ดอลลาร์เนี่ย ทุกคนเนี่ย เก้า ดอลลาร์นะคะ Reebok เอส เอ็กซ์ นะคะ ใส่สบาย แล้วก็ระบายอากาศได้ดีค่ะ นี่ อืม เอาไว้ใส่ออกกำลังกายนะคะ Reebok อ๋อ you done honey?
Yeah.
Okay, I go soon. I'm done. <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกินบุฟเฟ่กันนะคะ ร้านเปิด สิบเอ็ด โมง เดี๋ยวเราต้องรีบนะคะ เดี๋ยวนุ้ยรีวิว อันนี้ซื้อมาในราคา เก้า ดอลลาร์ เก้าสิบแปด เซนต์ค่ะ เป็นแบบกระโปรงนะคะ ระบายอากาศได้ดี อันนี้เป็นแบบว่าผ้าพริ้วๆนะคะ เพราะว่านุ้ยไม่อยากใส่รัด รัดพุงรัดท้อง ก็เป็นประมาณนี้นะคะ นี่ใส่แบบนี้ นี่ค่ะ เก้า ดอลลาร์ M นะคะ อืม รวดเร็วค่ะ เดี๋ยวไปรวดเร็ว อันนี้เป็นกางเกงนะคะ กางเกง ที่อเมริกาเขาเรียกว่า scrub นะคะ เป็นชุดที่เหมือนคล้ายๆ พวกพยาบาล พวกหมอ พวกอะไรเขาใส่กันที่โรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าเผื่อว่านุ้ยจะใส่เอาไปทำงาน ทำงานที่สปานะคะ ในอนาคตนะ เพราะว่ากางเกงแบบนี้เนี่ยมันหายากแล้วมันไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะ ไซส์เล็กสุดนุ้ยก็เลยซื้อมา อันนี้อยู่ที่ราคาประมาณ สิบแปด ดอลลาร์ค่ะ กางเกงหายากมากแบบนี้ไซส์ S เอ็กซ์ เอส นะคะ นี่กางเกง scrub ค่ะ นี่นะคะ โอเคก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวนุ้ยต้องรีบไปนะคะ ก็เลยมาอัดคลิปแบบเร็วๆให้ทุกคนดู เดี๋ยวไว้เจอกับนุ้ยใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าหากว่าใครมี ร้านขายเสื้อแขนยาวกางเกงแขนยาวที่เอาไว้ปั่นจักรยานลิงก์นะคะ ส่งลิงก์หรือว่าคอมเมนต์บอกนุ้ยทีนุ้ยหาเสื้อผ้าปั่นจักรยานให้พ่อเนาะแบบชั่วคราวไปก่อนนะคะ ถ้าหากว่ามีราคาดีๆที่เนี่ยเดี๋ยวนุ้ยก็ซื้อเก็บไว้ให้พ่อนะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะแบบเร็วๆนะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย